ล่างออก
หันหน้าหันหน้า
ฟันซ้ายฟัน
ย่ารอดแล้วไปไหนแล้วไอ้
แทงปาด
ยิ่งหนก
กระโดดถีบนะครับ
วางไม่ถือกันดิ
สับแทงแทงแทง
อย่าเอาลงดินนี่อย่าเอาลงดินนี่ นี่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 
เบิ้งเอา
เดี๋ยวมันจะถือขามึงนั่นอย่าไปใกล้นั่น
แทงสวนกระโดดถีบนะครับ ก็ขอฝากสำหรับน้องๆนะครับอย่าไปเล่นกันนะครับ อันตราย หมายถึงชีวิตนะครับ ในเรื่องของ อาวุธทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นปืนนะครับ
โอ้ ถอดเปิดออก ดึงเบิ้ง เก็บปอก ดึง ด้านไกลประคอง ลงไกลไปเลย เก็บอันนี้
เก็บไว้เก็บไว้
แทงซ้ายแทงขวากระโดดถีบม้วนหน้าแทงนะครับเข้าที่ท้องนะครับ
ขึ้นแต่ลำรถ